อ้าวไม่ถึง ลงดันตึงๆอ่ะน้อง <coughs> ลงดันตึงๆ อ่ะไม่โดนเลยเหรอเหี้ย นี่หลบก่อนเลยอย่างแรกเราต้องหลบก่อนเลยนี่อันติมันเนี่ยอันตราย เฮ้ย ตายซะ แจ้งข่าวโพสต์รอบที่3ย้ำว่าห้ามโพสต์รับร้อนไม่งั้นโดน3วันโอเคโอเค
ไอ้เหี้ย19นี้
อะไรวะไอ้ทำอะไรไอ้ ไอ้มันทำอะไรวะ
ปั๊มมันนั้นให้มึงอยู่
เอาเหรอไม่เป็นไรไอ้ไม่ต้องทำก็ได้ มึงเอารหัสกูไปลงดันดีกว่าเสียเวลาเฮียเดี๋ยวค่อยทำเองเดี๋ยวนะกูค่อยทำเองก็ได้ เอารหัสไปลงดันดีกว่าเดี๋ยวกูลงรหัสเลยกูลงดันรหัสมึงอยู่เนี่ยอย่าเข้านะ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีคันดาโซตะด้วยครับผม พี่ครับกระเป๋าผลมันเทรดยังไงล่ะครับถ้าเกิดเป็นสีม่วงแล้วถ้าเกิดเขาใช้แล้วห้ามมันเทรดไม่ได้ครับถ้าเกิดใช้แล้วอะ ถ้าเกิดยังเป็นสีขาวอยู่ก็เทรดได้ ผมเพิ่งไปเทรดมาเมื่อวานเสียเงินไปเมื่อวานผมเสีย1,200อะน้องคิดไงอะ ซื้อรหัสผลไฟมาแล้วก็ซื้อกระเป๋าซื้อผลไฟเพื่อนผมอีก เพื่อนผมมันอยากลงดันเฮ้ย อ๋อ ลงดันตึงๆ ผมแม่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยมันชอบ report กันเองอะเวลาแบบขายผลอะ รู้จะแจ้งทำไมคนไทยก็คนไทยด้วยกันเออแจ้งไหมก็ไม่รู้ใช่ไหมโอ๊ค
เด็กเรียนไง
มันอิจฉามั้งมีอิจฉาที่คนนี้ขายออกแล้วมันขายไม่ออกมันเลยแจ้งว่ะแบบ กำจัดคู่แข่งทางธุรกิจป่ะวะ <laughs> ใช่ป่ะ <laughs> กูซื้อที่กูซื้อรหัสมาไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อรหัสไอเชี่ยผลแม่งมากกูโดนแบนไอ้เหี้ย กูเสียวเหมือนกัน เห็นแล้วอิจฉาเปล่า <laughs> เออผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะ ผมดูด็อกกี้กล้องไปเมื่อกี้ผมอยากลงดันผมก็ลงดันมานานแล้วแหละ แต่มันไม่ได้ผลดีๆเลย มันไม่ค่อยจะมีคนดูช่องผมเลยว่ะเสียใจอ่ะไม่ใช่ ผลไม้ที่พกมามันทำอะไรได้อ่ะนะผลไม้ไหนอันเนี้ยเหรอ อันนี้คือกระเป๋าครับไอ้นี่สองของผมอ่ะมันเป็นกระเป๋า กระเป๋าเป็นสีม่วงแล้วคือใช้แล้ว เอาไว้เก็บผล ติดปะวะเดี๋ยวติดบล็อกล่องหนวะไม่ติดเว้ย เลขศูนย์อ๋อ อันนี้อาหารของไอ้นกครับอาหารของไอ้นก ไอ้นกคารูอ่ะที่มันเอาไว้วิ่ง นก150 บาทหรือเปล่าวะน่าจะ150มั้งน่าจะไม่ผิด โอ้เหี้ยมันไม่โดนหรอ เล็กยากจริงเลยท่าหิ่งห้อย อือหือ โอ๊ยแม่งแทงกู ไอ้เหี้ย เอ้ากดผิด เดี๋ยวยังไม่ใช้
เออมึงจะเข้ารหัสมึงฟาร์มไหมเหรอจะให้กู
ห้าอะไรนะไอ
มึงจะเข้ารหัสมึงฟาร์มไหมหรือให้กูเข้ารหัสมึงฟาร์มเลย
เออมึงเข้ารหัสกูแล้วก็ลงดันไปเลย เออว่ะยังไม่ได้หยุดบินเลยเดี๋ยว เซตนี้จบแล้วหยุดบินก่อนเดี๋ยวแม่งไฟดับมันไฟดับได้เลยเหรอวะ ทำไมไอ้ต้องใช้ กับแบ็คเล็กด้วยวะไอ้
ไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีนนทกรนะครับผม
พระไตรโลกนาถราชกรณียกิจ
ยังไม่ทำอีกประวัติอะ
กำลังทำเนี่ย
กูลงดันเดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยอันนี้ทำงานภาษาไทยแล้วค่อยทำวิชาอื่น ก็ลงดันต่อ แล้วกูไลฟ์ทำงานโชว์ไม่ใช่ เปิดไฟลงดันโคตรชิล เปิดไฟลงดันก็ชิลเลย เปิดไลฟ์ด็อกกี้กล้องด้วยเดี๋ยว ผลโฮโลก็ลงดันดีนะแต่ผมไม่ได้ซื้ออะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ไปตั้งฟาร์มเหรอ
หืม
ไอ้พวกนี้มันแก่งเกินไป
มันแก่งเกินไปใช่
อะไรวะไอ้มันพูดถึงเรื่องอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบัง
ทำไมมันกระจอกเกินไปวะไอ้เหี้ยเกลยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
มันไม่ได้กระจอก damage พวกนี้มันโหดแต่ไอ้เหี้ยพวกนี้มันโหดเกินไป
ว่า
มันมี heal ด้วยเนี่ย
หมายถึงอะไรวะเกมอะไร เอาตา
ออสตา เฮ้ยไฟกูจะเป็นเหี้ยเลย
เที่ยวหัวร้อนความดับไอ้เหี้ย
เหี้ย ห่วยเอ้ยแม่ง
เออปวดแขนจริงๆไปทุกคนเรามาดูกันว่าตานี้เราจะได้ผลอะไร
หมาน้อย
ไอ้สัส
ไหน
อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โหเหลือตรงนู้นอีกเหรอเหี้ย
เจง ที่ฐานพื้นดินสถาน
โอ้ต้องการบิ๊กมัมลงตาแรกได้เลยไหมนะหรือว่าไม่ได้
มันได้เลย เกตอยู่แค่11 โมงเอง
จริงเหรอ เอาไปลงก่อนนะ
Consideration of the ten ring.
เหี้ยอะไรจับเนี่ยโอ้
อ่ะ เอาไปลงก่อน
ไม่เล่นแล้วแม่งเหี้ย ป่วยดับตลอดเลยแม่ง
อ้าวแม่ไปไหนอ่ะ อ้าวไปไสบ่
มาแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว
เช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน
เป็นเฮียที่อารมณ์ดี
อยู่ในเซิร์ฟป่ะก็มีใครอยู่ในเซิร์ฟป่ะ
นะไม่รู้อะกูลงดันอยู่
เข้าไปดู
เออเฮียเดี๋ยวโดนแบนในสัตว์แม่งบักเมื่อกี้ ฮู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 
Look at pin message. Yes. Will you?
โอ้ไม่มีคนอยู่ในเซิร์ฟเลย
That's my life.
อืมเมื่อกี้กล้องได้นี้ ด็อกกี้กล้องด็อกกี้กล้องかっこいいすぎてんじゃないถุงยางทิ้งเกลื่อนหลังวัดลอยกระทงเอ้ยไม่ใช่หลังวัดลอยกระทง
แล้วเข้าไปผู้ปกครองต้องใช้ชื่อว่ายังไง
ก็ใช้ชื่อเราเนี่ย
เขาจะรู้ไหม
จะได้รู้เป็นผู้ปกครองของใครเออ
ขอใช้ชื่อเรา
แต่พ่อแม่กูอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้จะได้อันนี้ไหมเนี่ย เขาทำธุระกันเนี่ยไปตั้งแต่เมื่อคืนละ
ไปสระแก้วเหรอ
ไม่รู้อะไม่รู้ว่าไปไหนแต่ไปเห็นบอกว่าไปไกลอยู่ ถ้าไม่ได้แม่กูคงจะแจ้งผู้ปกครองเอ้ยไปแจ้งคุณครูแหละไอ้เหี้ยแล้วก็ต้องไปรอบเก็บตกให้แม่งไปโรงเรียนแม่งวุ่นวายหนักกว่าเดิมอีก หรือไม่แม่กูว่าจะอยู่ในรถแล้วก็ประชุมผู้ปกครองในรถเลยเฟี้ยวดี
เอาเว้ย เราก็มือ
Break down break down break down break down ダメだねダメるダメだのよโคมิซังโคมิซัง ลอยกระทงไหมมันต้องยึดกันด้วยวะไม่เข้าใจ <laughs> บอสมาแล้วบอสสองตัว
หมูแล้วเท่าไหร่
เวฟ20เฮ้ย ไป กูโดนยัด skill รัวๆเลย ใช่ไหม ไป โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดน skill ทุก skill แม่ง เออตายไปหนึ่งตัวแล้วน้ำแข็งก็ชิลอยู่ เป็น โลกอะไรวะชอบบล็อก skill กูเหี้ย เออเหี้ยตาย กูก็เกือบตายสัตว์ เออ
พี่สู้ยังไงวะ ก็สู้เหมือนปกติอะ
เออ
เพจที่แล้วเวลมันตันตามวะทำไมมัน
Damn that echo.
อะไรนะ
เพจที่แล้ว
เวล325 <coughs> เมื่อเดือนที่แล้ว
Face review when later. Okay, time to make him a moderator.
นั่งดูด็อกกี้กองแล้วก็นั่งไลฟ์ไปด้วย
Okay, Kim, you got what you need. Hello, hello.
ฮัลโหลฮัลโหลบอย
PC specs. What is it called? <laughs> I'm using laptop Acer Nitro 5 2021. I'm not good at PC, so I don't know how to tell you about specs. I just don't know how they work. Donkey Kong, do you go to college? I have online, I mean online study. A college online study. Yes. How much did you buy your laptop for? I'm buying like 28,000 baht. A baht is Thai money, right? I forgot how much. Let's see. Wait a minute. A US dollar.
ตุ๊ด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 
Oops, I forgot to hit the boss.
ก็ยิงจังเลยเฮีย เฮ้ยยิงไม่โดน โอ้แหลกแหลกแหลก
Yeah, around $900 for my I mean notebook. Around $900
ใช่วะนายฮันเดรเลยเหรอ
laptop.
200,000เลย
$900
เชี่ ย
US dollar, yeah. Do la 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 la. What's your stats?
เสื้อในตัวห้า
Just watch my pin message.
Yeah, around 853. Yeah, $900 US dollar.
ฮะ แล้วกี้กล้องมันเอ๋อป่ะวะ โน้ตบุ๊กมันราคา200,000เลยเออ
ทำไมตัวพื้นมันมาหาพี่อะ
เฟี้ยวยังวะ
ใช่หรอ
ไม่รู้
ให้เขาบอกว่า900ดอลลาร์
เหมือนกัน Oh, my bad. Never mind.
เอเซอร์ในตัวห้าเนี่ยนะ200,000กูว่าเขาน่าจะพูดผิด
กูเห็นมากสุด30,000กว่า
เขาน่าจะพูดผิดเขาน่าจะหมายถึง20,000อะไรแต่ว่าเขาลืมดูค่าเงินมั้งหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง
What's your stamina regen? Doesn't matter, because you cannot regen your stamina in this form anyways.
อ๋อ
<laughs> It doesn't matter. Doesn't matter. You cannot regen your stamina in this form anyways. Can I get a fruit? Don't know. No answer.
รอเลย
What college do you go in Thailand? I forgot the name.
ซะเลยโดนตัน นี่เอาอันนี้ไปเลยกูให้
ราชวงศ์ Something like that.
ไม่โดนได้ไงวะ
Do you have a girlfriend?
ภาษาไทยนี่มันเหมือนกันทุก ตัว
Never have one. Because I like to
ไอ้คิว
ก็เหมือนกันหมดนั่น แหละ
roast my friend when
ทำเหมือนกันกู
they got, I mean,
ไม่ว่าไหม
then my friends got cheat by girlfriend.
จะว่าทำไม
Yeah, I like to roast them,
มันต้องตอบเหมือนกันอยู่แล้วก็บางอันมันก็ต้อง เหมือน
and I don't want to get one because if I got cheated,
ก็งาน มันใบงานมันเหมือนกันมันก็ต้อง ตอบแบบกันอยู่ละ
รายการใบเดียวกัน
yeah, my friend gonna
เออ
เองมันพอของไอ้เองไปส่งเลย
roast me back.
ไอสัตว์ เขารู้ฟอนต์อะ
มันก็เป็น
It's quite funny when your friend just,
แต่กูอะ ใช้ฟอนต์เองมันใช้ฟอนต์ตามกูไอ้ เหี้ย
wow, spamming again. Damn. Like time.
โอ้โห กูโคตรเฟี้ยวเลย live stream ไปด้วยนั่งดูไลฟ์คนอื่นไปด้วยน่ะ
Never mind, thanks, Kim.
แต่เที่ยงแล้วนี่หว่า
กิบมีโลเกียน
ลงดันได้ผลดีๆยังครับ วันนี้ได้โทริแบบใสมาฮะ
ไอโซลีแบบใสแหละ
Hey, steal your girlfriend. Oh no. ผลกิโลอร่อยไหมครับ อร่อยมากครับ แต่ว่าแข็งไปหน่อย แล้วก็หนักด้วย ขอดู stat ได้ไหมครับ เห็น message ที่มัน pin ไว้ไหม นั่นแหละ pin message
โดนนี้เลย skill หมัดเพลิง
โทริแบบใส
แล้วกี้กล้องได้โทรี่ด้วยคิวอัน เนี้ยโทรี่แบบใสเขา
I'm also doing dungeons, listening to Donkey Kong.
บอก
ฮะ
Thanks.
โทรี่แบบใสอะ
Kick.
ไม่น่าใช่
Epic. ใสแบบโทริใสแบบ Jesus. Was it a glitch patch?
Which one? If you mean stamina, I mean infinite stamina. Yeah, it already patched. I love Pagikong when he said no drop, no drop, no drop. Inventory reviewed. Nothing special right now because everything is on my alt. I mean in my alt.
เนี่ยเว็บ26ชิวๆ
มาแล้วถึง16เวแล้วอะมาแล้ว
แต่ไม่รู้จะเอาไปทำไมเว็บ 26 เพราะกู
How to get low stamina drain like you?
ใช้แค่ 25 เว็บ
Like I said before, it's
ไม่เป็นไร เฟี้ยวดิ
percentage drain. So I'm using, I mean, yeah, just <laughs> I have low stamina, so it just drain so low.
เออ โอ้ย26มันมี อันนี้ด้วยว่ะมันมีปืนใหญ่อะปืนใหญ่สีน้ำเงินนะไอ้อะนิวอาร์มสตรอง
Low drain. It's just percentage. If you have much stamina, it's drain a lot. If you have low stamina, it's
มัว กิฟมินโลเกียนมัว
not that much. I mean,
กิฟมินโลเกีย
doesn't drain much.
โอ้กิโลอีกแล้ว ท้อเลย อยากจะร้องไห้
Follow will get nerf for Dungeons next update, like, maybe. Luna's dead, one beauty said you the new crew. Really? It's already day?
กูจะหาเซิร์ฟลง
I just out for vacation like
ดันดีๆ
week, I guess.
แล้วปิดไลฟ์ละ ท้อ
It's already